สวัสดีครับบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี เช้าของวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวโตอีสานบ้านเฮาครับ
บ้าบอยในดินที่อีสานสวัสดีครับ
โอ้ยว่าสิพากันเข้าป่าหน่อไม้ครับพี่น้องเฮ็ดจังไดพุ่นน่ะฝนซะมาคักแท้ครับพากันมาหลบอยู่ในท่อข้างทางครับบางเนี้ย หลบภัยพี่น้องหลบภัยเอ้ยย่านเขามาปล้นย่านเขามายึดที่ยึดทางครับ <laughs> พูดครับ ฟ้าฝนพี่น้องมืดตึ๊ดตื้อครับ พากันหลีครับไม่สิเศร้าง่ายบ่ล่ะ เอ้ยเฮ็ดจังไดพี่น้องข้าวน้ำก็บ่ทันได้กิน น้ำก็บ่ได้ห่อข้าวก็บ่ได้ห่อ ฝนก็ตกเปียกหมอดยอด
ทีหลังไปหาเห็นทำไมยังสิได้
หลบซะก่อนครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ป่าหน่อไม้ครับ
สิบ่ตายแหงดากฝนบ่เนาะบาดนี้
ครับแยกย้ายกันครับ บ่าวโตกับบ่าวบอยก็ไปคนละจุดครับมาดงเดียวกันแต่ว่าแยกย้ายไปคนละงามครับ ไปคนละกิ่งละการบ่าวดินมาฮอดแล้วครับ มาฮอดป่าปู่ย่าเอ้ยลูกหลานมาหาอยากหากิน ปู่สังกะสายาสังกะสีเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึง อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้มื้อนี้หน่อใดเพิ่นบ่เห็นกาดลบันดาลให้ลูกเห็นเด้อ มีโชคมีลาภ อยู่รอดปลอดภัยปกปักรักษาเขาป่าเขาดง เออ ภัยอย่ามานผ่านอย่าพอ ลูกหลานบ่าวดินโอ้ย ขออาศัยไผ่เพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เพิงเด้อเจ้าปู่เจ้าย่า ตรงนี้พี่น้อง พูดล่ะกอไลครับ จักหน่อยนี่นอเพิ่นสิออกเต็มเลยเด้ครับแม่ๆครับ ตอนนี้บ่ทันได้ออกดอกครับนอไล มีแต่หน่อไม้ไผ่ป่าครับ ช่วงนี้ก็เอาหน่อไม้ไผ่ป่าซะก่อน ก็เห็น พี่น้องเพิ่นมาหลายคันแล้วเด้ครับเขามาจุดเดียวกันบนอยู่บ่จักดอก เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ย ตรงนี้กำลังโผล่ขึ้นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะครับ สวยสวยงามๆเลยครับ มาแบบนี้เรากลับไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับ เฮ็ดหน่อไม้ส้ม เนื้อดีๆครับ หน่อใหญ่หน่องามอยู่ครับ ถมไว้ครับพี่น้อง เอาละกระถมครับ ฝนกะลินเพราะฝน บ่ตกไม่แห้งไงครับได้ว่านปุ๋ยแน่นอ ปุ๋ยบ่าวดินกับบ่ทันหรอกว่านเลยครับ โอ้ย งัดทางงัดพี่น้องครับ นะ งัดทางงัด โอ้ยนอนนึงอยู่ข้างบนหมดครับ ขุดดินขึ้นไปเอาก่อนครับ เสียงเขียดจะหน้าห้องมามวนแท้แม่แม่เอ้ย เฮ้ยนอนนี่พี่น้องผม นี่แม่แม่ได้ยินเสียงเขียดจะหน้าบ่ครับ สมมวนแท้เสียงเพิ่นปากแปะๆหน่อยๆ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เสียงเขียดอีแดง เขียดจะหน้า ห้องมามวนแท้น้อ โอ้ย ปลายผู้พ่อว่ออยู่นะครับ เบิ่งแน่พี่น้อง อันเบาดินมาที่หลังเพิ่นได้นี่ครับ เบิ่งแน่ครับ ปูญาเพิ่นบังตาไว้บ่จ้าเบิ่งแน่ครับ ตะสะออนครับพี่น้องผมเบิ่งแน่ ปูญาเพิ่นบังตาไว้ให้บ่าวดินบ่ เบิ่ง มีชาวบ้านเขามาก่อนบ่าวดินนี่บังหันครับมองนี่แหละครับ บ่าวดินกันยังได้เห็นอยู่นะครับนั่น ตาสะออนครับพี่น้อง ยังอ่อนๆอยู่เลยครับ พี่น้อง มีน้องนึงครับ เห็นแตะปลายพี่น้อง เห็นแตะปลายปูน นี่เห็นไหมครับนี่อ้าวปุ้ย เพิ่นเขามาก่อนบ่าวดินเนี่ยครับ แต่สงสัยเพิ่นบ่เห็นนอนนี่ นี่ อืดมึงนี่ นอบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง คุณน่ะย่าออกมาหอดข้างล่างผีได้ครับนี่ โอ้ย อีปูอีเป อืด มึงเนี่ย โอ้ยขอบุญขอคุณเด้อปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานมาลืมบุญลืมคุณ ไปมาล่าไปมาล่าหวาย เอาละกระโถมครับ คันบ่ถมมันก็สิเป็นโบกเป็นอันนี้ไว้ หนอเพิ่นก็สิบ่ออกครับ ครับจะเป็นหนองามครับพี่น้องผม ผู้หลักเหลืองอุยหวยครับ สุดยอดเลยครับ ครับพี่น้อง อืม งามครับ ครับ ผม ครับ นี่ครับ นี่ครับผม หน่อสวยๆเลยครับ บ่าวตัวก็บาบอยกับอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ครับผม นี่ครับผม
โอ้เพิ่นได้เต็มกระตาแล้วทั้งนี้
นี่ครับ
บ้านเพิ่น
นี่ครับผม นี่ครับ ปวกโอ้ไม่พี่น้องครับ บ่าวดินก็ขอบบุญขอบคุณเด้อครับ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่เขามาเยี่ยมมาชมนะครับลูกหลานนะครับเป็นกำลังใจให้ เมื่อนี้ก็มีพี่น้องมาเป็นโมครับเต็มดงเต็มป่าเลยครับ พี่น้อง มาแบบสวยๆเลยครับ เอามาเอาน้ำผมครับ
ปาดก่อนนี่ตอนสอนเนาะ
เบื้องพี่น้อง แดงองค์ตรงเลยครับพี่น้อง
มาใส่กระสอบค่ะเด้อ
อ่ะ
อุ้ยจะคือไห้น้อยใหญ่
เอาผมจะเอาไปหยังผมบักหลายนี่นี่ครับนี่มาเอานี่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  นี่นะครับเอาครับ มาอำอายเลยครับนอนนี่ แม่แม่เพิ่นมาบ่าวดินก็ดีให้เพิ่นครับ อ๋อ สวยงามเลยครับผุนครับฟัง นี่ครับพี่น้อง แงมผุนครับฟัง บ่ครับ
โอ้คือเหี่ยวค่ะ จะคนนอนนั่งเห็นบ่
ครับ
ไปเบิ่งนะ
กระบวนเป็นนอนักดินหรอครับ <laughs> นอใหม่ที่มันเป็น นอนะครับ
เจ้าเอานอนไม่นอนพ่อแล้วเอาแต่แม่นอน
นี่ครับ ครับพี่น้องครับ บ่าวดินกับบ่าวโตกลับไปอีกจุดหนึงนะครับ ไปคนละจุดนะครับพี่น้องผม มีชาวบ้านเป็นมาหานะครับ นี่พี่น้องครับ โอ้ นี่ครับผม พี่น้องเพิ่นมาหานำกันครับ ครับผม บริเวณป่าหน่อไม้นะครับเมื่อนี้เป็นฝนตกลิ้นนะครับ บรรยากาศแต่ว่าฝนตกลิ้นยุ่งกับบ่ค่อยมีครับเมื่อนี้ นอนนะครับ สดๆเลยครับพี่น้องครับ บ่าวดินขอบบุญขอบคุณแห้งเอื้อแห้งใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนเด้อครับที่เขามาเยี่ยมมาชมนะครับเป็นกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสานนะครับ เดี๋ยวบ่าวดินกับสิย่างออกไปหาบ่าวโตแล้วครับ บ่าวโตกับบ่าวบอยไปคนละจุดครับ โอ้ยพี่น้อง เปียก ฝนหมดหยอดเลยครับ เอาละกระทมไว้เด้อครับพี่น้อง เพื่อให้เพิ่นได้ออกนอกออกยังให้เรากินอีกครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกกำลังกายไปในตัว นะครับ บ่าวดินเอาให้เพิ่นครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ บ่าวดินหักให้เพิ่นครับ พูนแดงตรงๆเหมือน พูนเงยขึ้นพูนพูน
แดงตรง อู้ยก็สูงแท้
มันบ่สูงหรอกยางไปก่อน <laughs> เออแต่ซับมันก็เลื่อนออกมาดอก หุ่นละนอบักไงนึงหุ่น
อุ้ยเอาว่าได้
ซับ ได้ซับเอามันก็เลื่อนลงมาตัวนั้น
ไปจังได
ซับเลยซับข้างล่างนี่ครับมันก็เลื่อนลงมาเองครับ ข้างบนอีกครับโอ้ยมาเอาแก่แต่เนาะ
เฮ้ยมาแฟนมาเคยหาหนูมา
ข้างบน แม่อยู่บ้านไหนเนาะครับ
นี่มันเตยตั้งแต่นั้น
อยู่บ้านเตยนั่นแม่นอนไล่ๆข้างในนั่นซับเอาโลดครับแม่นะ อุ้ยแดงจึงเครื่องอยู่ตัวนานั่นน่ะ
อะไร
ปุ่นมาเอาแน่นั่นผู้ใส่หมวกอีโม่งนั่นเร็ว นี่
ดีตัวเด็เผา
เออปุ่นแม่ข้างล่างก็มีเนาะบ่ไงนึงปุ่น บ่าวดินกันหาซอยแม่แม่เพิ่นครับ ต้องบ่าวดินเต็มตาแล้ว บ่าวดินเอาเมียบ่ไหวลิ้นลากแล้ว
ตาหน่อยพ่อโลกมาเอาก็ได้
ครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนอีสานบ้านเฮาพี่น้องถึงฮอดฤดูกาลนะครับ ก็ได้หาอยากหากินตามฤดูกาลพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานหน่อยเด้อ นี่ครับ สวยงามเลยครับ นี่ แหมพี่น้องครับ อวบเลยครับ เอาละปฐมใหม่ครับพี่น้อง ปาดพี่น้องผม คุณนะ สดๆเลยครับ เอาละผมใหม่ครับ ครับพี่น้องครับ เต็มกระตาครับ บ่าวดินได้เต็มกระตาบ่าวดินก็หาซอยแม่ๆเพิ่นมาจากบ้านอื่นครับ เพิ่นก็สิบ่ค่อยสันทัดปานใดนะครับในการหาหน่อไม้ บ่าวดินก็ หาให้เพิ่นนำครับ นี่พี่น้อง กอหน่อไม้ บริเวณ ป่า ตรงนี้ครับ พี่น้องนะ กำลังผลครับ กำลังผลเลยครับ โอ้ย หน่อสวยๆเลยครับ คุณนะ บ่าวดินก็ยังนางไปหารถครับ เสียงรถบ่าวบอยบ่ดังเบิ่นเบิ่นนี่นะ เสียงรถบ่าวบอยจอดอยู่ หิวข้าวหิวน้ำ น้องเอ้ย มื่อนี้ชาวบ้านเพิ่นก็มาหาครับ รถกระบะหนึ่งผุนครับมาพ่อกัน บ่าวดินหาพ่อแล้วบ่าวดินก็หาซอยเพิ่นนํครับ หาซอยแม่ผู้เพิ่นสูงอายุครับเพิ่น มา อยากได้หน่อไม้ไม่แข็งบ่าวดินก็หาซอยเพิ่นครับคุณบ่าวบอยครับ ป๊าดเต็มกระตา ปืด มานอไงแท้
ห้อยกับเจ้าหาคือกันอายคุณคนไปได้อยู่ไกลๆพูน
ป๊าด
เมื่อย
ผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวดินกับบ่าวบอยครับไปคนละจุดมารวมมาหอดมาหอกันครับ
ผลงานการแสดงครับ
นี่ครับ
งาม
บ่าวดินก็ได้หนอนางดินงามงามพี่น้อง ผลของบ่าวบอยก็เต็มกระตาครับทั้งหนอเหี่ยวนอนางดินครับ หนอบักใหญ่ อันนี้ของบ่าวดินครับ สวยงามอลองส่องมากเลยครับ มาพอพี่พ่อพอน้องครับ ชาวบ้านเพิ่นมาจากบ้านอื่นตำบลอื่นเพิ่นก็มาหาครับ หาอยากหากินกันไปครับพี่น้องหาแล้วเขาก็ขมถมกบเพิ่นน้ำกอหน่อไม้เพิ่นก็สิดอกนอน้องดินงามๆครับ
เข้ามาบ่ทันกับเจ้าเขาเจ้าเขาเส้นกับเส้น
อืม
ตัวสอง
เป็นหยังคือบ่าวดินคือได้นอน้องดินงามๆพี่น้องเพราะว่าบ่าวดินมาหาบ่าวดินก็กบไว้ พอเขากบไว้ปุ๊บนะครับมองตาที่เพิ่นเคยออกเพิ่นก็สิออกมา
มันสิซ้อนกันออกมาหลอกสอง
ครับสิซ้อนกันออกมาแล้วก็สิไปนอนน้องดินคือเก่า ขั้นเฮาบ่กบนะครับเพิ่นออกมาใหม่มันก็สิเป็นหนอกระแดงเขียวๆครับบ่สวยนะครับ แต่ก็เนื้ออ่อนคือกันก็กินได้คือกันแต่แต่มันก็สีสันก็บ่สวยงามคือหนอนนางดินครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอเบาโตครับครับ
จะบ่อ้วน
หัวโลนหมกโหกมา
เอามาโซสิ
<laughs> วันนี้จะไปหัวโลน
เอามาโซซิต้อยหมวกแดง
เดี๋ยวหาแนวปิดรถก่อน
เอา
โอ้ย
ยังมันเสียหรอ
คือบ่เป่าเอา
เอาโมมีหน้าปิดมา
นี่ครับ
ยุ่งหลายหลายยุ่งอันตัวน้อยๆเห็นไหม
ยุง ไอ้ยุงปลาตัวน้อยๆครับกัดมองได้ปูมองหันคันคันพี่น้อง
ครับบ่หอดแล้วครับพี่น้องโอ้โห
โอ
ว่าไผสิเป็นพระเอกว่าไผสิเป็นพระรองว่าไผสิเป็นผู้ร้าย
้ยสวดกระตา
เขาเป็นผู้ไรกันเลยเหรอเขา
เขาคนนี้คือดากเงื่อนเกิง
ของเรานี่แหละ
เฮ้ยครับต้องบาบอยมาคักเลย
โอ้ยของบาโตกับคักบาโตครับพี่น้องเป็นไง
เห็ดดัก เห็ดดากเงื่อนป้านไอ้ดินเวลาก็เท่าไหร่ครับพี่น้องนะ
เราดินเอาตะนองามๆนะครับให้งามคือเจ้าของเนี่ยครับ
เอ๋นั่นละงามเลย
ใส่บ่งามตัวนี้
บ่งามบริษัทแปลงก็ดอกเพิ่น
ตบปากตามอายุเลย
ครับนี่ละพี่น้อง
งามเบิดทุกคนครับ
เออจักสี่ได้ไหม
บ่าวตัวนั้นมักของแหล่มักแบบนี้กู
แย่ ช็อกโกแลต
<laughs>
อยู่นะครับผมสู้ครับไม่ว่าใดครับ
อ๋อนัวหัวมวนครับ นอนนอสีใดก็กินได้เบิดพี่น้องครับที่พากันกลับแล้วครับพี่น้องครับครับผมมื้อนี้นะครับสามบาวเถ่า โอ้ยสองบาวสองบาวเถ่ากับหนึ่งบาวครับ
บ้าครับผม
สิบกลับแล้วครับ บาวดินกับเพื่อนเถ่ามาไหนหรอกครับ
เออบ่เฒ่าจังได
อย่าเพิ่งเถ่าเด้อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อถ่าเถ่าพร้อมบาวดินครับผู้ใดที่อยากเถ่าไว้ก็อยากงามเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยเห็นเขาเพชรศัลยกรรมมองหันมองนี่ก็จะไปน้องเขาบ่มีเงินขายหน่อไม้ได้ก่อนขายหน่อไม้ที่นี่ฮอดตายก็สิเฮ็ดน้ำหมูเขาบ่บุ
ก็เอา เอาแตนตอดเอาก็ได้ดอกอย่าไปอยากได้เลย
เอ้ยมาหาหน่อไม้ก็บ่เป็นไงพี่น้องเอ้ย
คันว่ารอเลยคือไปศัลยกรรมเพียงเนาะ
ตูกยากอืม ตอดก้อนหน่อไม้ก็ถือแตนตอด ข้านไปก็ถือน้ำปักมิตรแนวครับ <laughs> บ่าวดินกับบ่าวโตบ่าวบอยกับสิได้กลับราคาพี่น้องอยู่ดีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับหักแพงพี่น้องทุกคนครับกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้อง เมียนี่ว่าอันบ่มีคนเอาบักทุเรียนเน่ามาถิ่มไว้แถวเสาไฟฟ้าเนี่ยบ่ อันนี้บ้านเขา